91 รู้ทัน รู้ทาง
วันนี้พูดคุยกับอาจารย์อัศวินขวัญพรหมนะคะกรรมการฝ่ายวิชาการและฝึกอบรมสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาคุณปิยดาครับ
ค่ะวันนี้
ค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราพูดคุยแล้วก็ให้คำปรึกษากับคุณผู้ฟังสวพ91ในเรื่องของกฎหมายนั่นเองนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ครับ
มีหลายท่านนะคะที่ฝากคำถามกันเข้ามาแล้วด้วยเวลานะคะที่อาจจะล่วงเลยมานิดนึงไปเริ่มกันที่ท่านแรกเลยดีกว่านะคะอาจารย์คะคุณนเรศบอกว่าคือก็ขับรถใช้เส้นทางอยู่แล้วปรากฏว่าข้างหน้านี่มีอุบัติเหตุนะรถจักรยานยนต์2คันเขาชนกันอยู่แต่ว่าระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ยกระเด็นมาถูกรถของคุณนเรศได้รับความเสียหายทางผู้ขับขี่นะคะก็บอกว่าสุดวิสัย
ค่ะ อืม
ซ่อมเองแล้วกันนะคะก็เลยอยากทราบว่าแบบนี้เนี่ยเราสามารถเรียกค่าเสียหายได้หรือเปล่าคะคือเราก็ขับมาของเราปกติละแต่เขาเนี่ยชนกันแล้ว1ใน2กระเด็นมาถูกรถเราจนเสียหายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับดูในสองคันนั้นเลยนะครับไอ้รถมอเตอร์ไซค์สองคันนั่นนะครับรถจักรยานยนต์นะ
ค่ะ
สองคันแล้วคันหนึ่งคันใดประมาทแต่คนนั้นก็ต้องมารับผิดให้กับคุณนเรศนะครับ
อ๋อค่ะต้องดูว่าคันไหนเป็นคันที่ประมาทใช่ไหมคะ
ครับเป็นสุดวิสัย ใช่ครับหรือว่าประมาทร่วมก็ได้สองคันที่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับก็ต้องมาชดใช้กับคุณนเรศนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันต้องดูที่ตรงข้อเท็จจริงว่าเดี๋ยว เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะมาชี้หรือมาว่าแผนที่ดูว่าใครประมาทใครถูกปรับอะไรต่างๆนะครับก็ดูที่คนนั้นแหละครับ
ค่ะอ๋อ
นะครับเพราะคุณนเรศได้ขับมา
เพราะนั้นถ้าเกิดเหตุ ลักษณะแบบนี้คุณนเรศก็ได้ค่าเสียหายได้ใช่ค่ะขับไปเฉยๆค่ะอาจารย์
คุณนเรศขับมาเฉยๆนะฮะ ได้ครับได้ครับ
ได้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะจากคุณรุ่งฟ้าอันนี้เป็นเรื่องของทรัพย์สินนะฮะ เรื่องของการที่เรียกได้ว่าแต่งงานค่ะแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนด้วย ก็มีลูกด้วยกันนะคะ แล้วถ้าตอนนี้เนี่ยอยาก จะจดทะเบียนสมรสกันเนี่ย ก็มีคำถามด้วยความสงสัยค่ะว่าลูกหรือว่าบุตรที่เกิดมาเนี่ยถือว่าเป็นลูกนอกสมรสหรือเปล่าคะตอนแต่งงานก็คือไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็มีลูกด้วยกัน
ครับก็จดกันลูกเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเลยครับสั้นๆเลยครับจดได้เลยครับดีฮะจดครับดีครับ
ค่ะ เพราะนั้นถือว่าเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะเพราะนั้นคุณรุ่งฟ้าไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านตอนนี้คำถามทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะสายสดโทรเข้ามาได้นะคะ1644นะคะคุณชาตรีบอกว่าคดีที่ต้องยึดทรัพย์เนี่ยนะคะอาจารย์มีอายุความกี่ปีอีกหนึ่งคำถามแล้วถ้าเมื่อหมดอายุความไปแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือไม่คะ
ครับยึดทรัพย์เนี่ยนะครับก็ นับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ
ค่ะ
นับไป10 ปีนะครับแล้วก็ ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีสืบทรัพย์ดูแล้วว่าทรัพย์สินมีอะไรบ้างไม่มีก็ภายใน10 ปีนะครับถ้าภายใน10หลังภายใน10 ปียังยึดได้แต่หลังจากนั้นก็ยึดไม่ได้ นะฮะเอาท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับให้อย่างนี้
ค่ะ
10 ปีนะครับ10
ค่ะ
ปี
อายุความคือ10 ปี
ครับคือนับตั้งแต่ศาลได้มีคำพิพากษานะครับ
ค่ะ
ถึงที่ต้องถึงที่สุดนะครับ
ถ้าหลังจากเลย10 ปีไปแล้วอาจารย์คะ
ก็ไปยึดเขาไม่ได้นะครับ
อ
ไปยึดไม่ได้
ื
ครับ
ม
นะคะค่ะ
เอาให้แค่นั้นนะฮะระยะเวลานานแล้ว10
นะคะ
ปีนะครับ
<laughs> ค่ะได้ค่ะเป็นคำตอบให้กับคุณชาตรีนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันสั้นๆครู่หนึ่งนะคะอาจารย์เดี๋ยวกลับมามีคำถามของคุณวารุณีนะรออยู่เรื่องของการแบ่งมรดกนะคะสักครู่เดียวค่ะ
91 รู้ทัน รู้ทาง
คุณมีคำถามของคุณวารุณีนะคะอาจารย์คะ คุณวารุณีค่ะสอบถามมานะคะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือปัจจุบันนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เสียชีวิตไปแล้วนานเกิน10 ปีแล้วค่ะ
ครับ
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีการแบ่งมรดกก็เลยถามว่าหากจะทำให้ถูกต้องเนี่ยควรจะต้องดำเนินการอย่างไรคะอยากจะให้อาจารย์ได้แนะนำค่ะ
ครับก็ให้ทายาทนะครับ ให้ทายาทไปยื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับขอตั้งเป็นผู้จัดการมรดกและก็นำไปเพื่อแบ่งแก่ทายาทนะครับ
ค่ะ
ว่ามีทายาทใดบ้างนะครับคือทายาทที่ได้รับมรดกก็มีผู้สืบสันดานอะไรเนี่ยลูกหลานเหลนหรืออะไรต่างๆเนี่ยบิดามารดา
ตามลำดับ ต่อไปนะคะค่ะ
นะครับ ถ้าไม่มีก็พี่น้อง ร่วมบิดามารดาอะไรเดียวกันเลยนะครับดูว่ามีทายาทอยู่
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับก็คนหนึ่งคนใดที่มีส่วนได้เสียนะครับ แม้กระทั่งว่าผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยก็ไปยื่นคำร้องตั้งเป็นผู้จัดการมรดกได้ไม่จำเป็นว่าตายมา
อืม
เสียชีวิตมาเท่าไหร่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับไม่มีอายุความตรงนี้เราสามารถไปดำเนินการยื่นได้เพราะว่าเราไปติดต่อที่หน่วยงานราชการหรือสถานที่ต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
เช่นว่าที่ดินหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ที่ดินก็บอกว่ามีเหตุขัดข้อง ไม่สามารถดำเนินการได้ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลแต่ก่อนนะครับ
ค่ะ นะฮะแต่ยังไงก็ตามก็ต้อง ตั้งผู้จัดการมรดกใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับคือมันมีอย่างนี้ถ้ามีแต่ที่ดินสมมติว่ามีที่ดินอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
มันมีอยู่สองกรณีว่าที่ดินเนี่ยนำทายาทไปทั้งหมด ไปที่สำนักงานที่ดิน แล้วไปยื่นขอ
ค่ะ
นะขอรับมรดก ทายาททุกคนนะฮะขอรับ
อ่า
มรดกต่างๆที่ดินก็จะรับเรื่องราวไว้แล้วก็จะมีหนังสือออกประกาศภายใน30
ค่ะ
วันว่ามีใครคัดค้านไหม
ค่ะ
ถ้าไม่มีใครคัดค้านนะครับไม่มีใครค้านเขาก็สามารถจดทะเบียน เปลี่ยนแปลงทางทะเบียนให้ได้เลยนะครับ
อืม
มีสองกรณีแต่ถ้ามีทรัพย์สินอื่นด้วยเนี่ยนะครับถ้ามีทรัพย์สินอื่นด้วยต้องไปตั้งเป็นผู้จัดการ
ค่ะ
มรดกเนี่ยเพราะว่าเหมือนกฎหมายอื่นก็ไม่
อ่า
ไม่เปิดให้แต่ว่าถ้ากฎหมายที่ดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาดำเนินการไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีทายาทคัดค้านหรืออะไรต่างๆหรือมีทายาททุกคนได้ไปพร้อมกันแล้วก็ให้ความยินยอมดับกันเนี่ยนะครับก็ทำได้ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
ได้สองกรณี
นะคะ แบ่งเป็น2กรณีด้วยกันนะคะทั้งเรื่องที่ดินแล้วก็ที่มีทรัพย์สินอื่นๆด้วยแต่ที่ดินก็คือไปที่สำนักงานเขตที่ดินได้เลยนะคะ
ครับเฉพาะที่ดินนะฮะเฉพาะที่ดิน สำนักงานที่ดินได้เลยครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องทรัพย์สินมรดกอื่นๆที่อาจจะมีมากกว่าที่ดินอันนั้นก็ต้อง
เป็นบุ๊กแบงก์อะไรต่างๆหรืออะไรหรือว่าทะเบียนจดทะเบียน
ค่ะ
ค่ะ
ยานพาหนะ หรือว่าอย่างอื่นนะครับ
เพราะนั้นลักษณะแบบนี้อาจจะต้องมีเรื่องของผู้จัดการมรดกด้วยนะคะ
เพราะว่า ตั้งครับต้องยื่นคำร้องขอตั้งเป็นผู้จัดการมรดกซะก่อนแล้วเอาคำสั่งศาลไป นะครับไปยื่น และก็ผู้จัดการมรดกก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือเอาทรัพย์สินนั้นมาแบ่งทายาทไม่ใช่ได้เป็นของตนเองนะครับ
ค่ะ
อืมนะคะแล้วก็มีคุณผู้ฟังของเราเป็นอาสาแจ้งข่าวเนี่ยนะคะสงสัยค่ะอาจารย์อัศวินบอกว่าเอ๊ะทรัพย์สินที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ญาตินะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะจะมีส่วนได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือเป็นเงินต่างๆ
คือหนึ่งทรัพย์สินต้องแยกอย่างนี้นะครับทรัพย์สินที่หลังได้มาในระหว่างสมรสนะครับ ได้มาในระหว่างสมรสเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินสมรสครับ สินสมรส
ค่ะ
เป็นสินสมรสนะครับเมื่อเป็นสินสมรสเนี่ยนะครับก็ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เอาในกรณีที่ว่า ถ้าแยกกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องแบ่งกันไปแต่ไม่ได้เสียนะครับถามว่าทายาทได้หรือไม่ถ้าเป็นทรัพย์มรดกเนี่ยนะทรัพย์มรดก
ค่ะ
ทรัพย์มรดกเนี่ยฮะทรัพย์มรดก คู่สมรสเนี่ยต้องแบ่งไปครึ่งหนึ่งก่อน
ค่ะ
คู่สมรสนี่ต้องแบ่งถ้าเสียชีวิตนะฮะ ถ้าเสียชีวิตเนี่ยคู่สมรสนี่ต้องแบ่งไปครึ่งหนึ่งก่อนที่ได้มาในระหว่างสมรสเพราะได้มาแบ่งไปครึ่งหนึ่งก่อนอีกครึ่งหนึ่งก็ทายาทเข้ามาหารหนึ่งส่วนและคู่สมรสเข้าไปหารอีกหนึ่งส่วนได้ด้วย
อืม ค่ะ
ที่เป็นทรัพย์มรดกนะครับ
อืม
ต้อง
ค่ะ
แยกไปก่อนหนึ่งส่วนนะฮะครึ่งหนึ่งเนี่ย ต้นไหนคำว่าครึ่งหนึ่งแบ่งออกไปครึ่งหนึ่งก่อน
ค่ะแต่หมายถึงว่าถ้าเขาทั้งสองคนก็ยังมีชีวิตอยู่นะแล้วก็จดทะเบียนสมรสก็คือไม่หมายถึงว่าไม่ได้เลิกราอะไรกันไปอย่างเงี้ยค่ะญาติไม่มีส่วนใช่ไหมคะ
เขาไม่มีส่วนนะเป็นของเขาอยู่แล้วเขาทำมาหาได้มันร่วมกันไม่มี
ไม่มีนะไม่มีนะ ถ้าเกิดจะไปอ้างว่าก็ฉันเป็นญาติของฝ่ายหญิงฝ่ายชายฉันมีส่วนตรงนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ ได้ครับไม่ได้ครับ
อืมค่ะ
อีกหนึ่งคำถามจากคุณประดิษฐ์ค่ะอาจารย์คะบอกว่าตัวเองเนี่ยไปเช่าห้องพักค่ะโดยที่ไม่ได้มีการทำสัญญา แต่จะต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ ก็คือ จะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด เท่าที่คำถามนี่บอกว่าเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วด้วย
ค่ะ
แต่มีปัญหาก็คือยังไปค้างค่าเช่าค่ะ แล้วก็ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็เลยมีการยึดสัมภาระไว้
อืม
ยึดสัมภาระไว้ แล้วก็ไม่ยอมให้คุณประดิษฐ์เนี่ยเช่านะฮะห้องพักตรงจุดนี้เนี่ยเพื่ออยู่ต่อนะคะ ทางคุณประดิษฐ์นี่บอกว่าอยากจะได้ของคืนค่ะ ของที่ทางเจ้าของห้องเช่าเนี่ยยึดไป จะต้องดำเนินการอย่างไรคะอาจารย์คะ
ก็ไปขอคืนก่อนตอบ
ขอคืนก่อน
ไปขอคืนจะโดยด้วยวาจาหรือโดยหนังสือก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ถ้าไม่ให้ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้หน่อยว่าไอ้ของของเรามีอยู่อะไรในห้องมีอะไรกี่อย่างเพราะเขายินยอมให้เราเข้าไปอยู่ในห้องแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะเขายินยอมหรืออนุญาตให้เข้าอยู่ในห้องแสดงว่าเรา ครอบครองห้องหลังนี้อยู่ครอบครองห้องนี้อยู่ถึงแม้ว่าเจ้าของจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในห้องนั้นก็จริงอยู่ครับแต่ไปละเมิดสิทธิผู้บุคคลอื่นไม่ได้อาจจะมีความผิดฐานที่ว่าบุกรุกเข้าไปในห้องเขาก็ได้
ค่ะ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นพูดเขาดีๆก่อนขอคืนก่อนถ้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่คืนนะครับก็ไปแจ้งความได้นะครับว่าเนี่ยมันรบกวนปกติสุขเพราะว่า ทางคุณประดิษฐ์อะไรนะฮะไม่ได้
คุณประดิษฐ์ค่ะ
ทางคุณประดิษฐ์ค่ะ
ยังไม่ได้ส่งมอบการครอบครองคืนให้กับเจ้าของไปเหมือนคุณปิยดาคุณวนามีที่อยู่สักที่ให้เขาเช่าเนี่ยนะครับส่งมอบการครอบครองให้เขาไปแล้วนะครับ
ก็คือให้เขาเช่าใช่ไหมคะอย่างในคำถามนี้คือให้เขาเช่าค่ะ
ใช่ ถ้าเราเข้าไปในโดยพลการหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเว้นแต่ว่า เข้าไปโดยดูอะไรสถานที่เช่าในเวลาควรโดยบอกกล่าวเขาก่อนอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีเจตนาแต่ถ้าคุณ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เข้าไปเอาของไปยึดทรัพย์เขาอย่างนี้นะ
ค่ะ
เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะตาม
ค่ะ
ค่ะ
กฎหมายเลยด้วยนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีความผิดฐานบุกรุกแล้วก็
นะเพราะฉะนั้นก็ ค่ะ
อะไรไป ยักยอกทรัพย์เขาไว้ก็ได้ไปยึดทรัพย์เขาไว้เขาขอคืนแล้วไม่ให้ถ้าขอคืนแล้วไม่ให้แล้วก็แจ้งความข้อหายักยอกทรัพย์เราไป
อืม อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณประดิษฐ์ก็ไปเจรจาแล้วก็ค่าเช่าที่ค้างไว้ก็คือชำระให้เรียบร้อยแล้วก็บอกว่าขอสัมภาระข้าวของทั้งหมดคืนละกันเนาะ
เจรจาก่อน ครับแล้วก็จ่ายค่าเช่าที่ค้างไปนะครับถ้าเขาไม่ดูว่าเขามีเจตนาอย่างไรอีกผมว่าผู้ให้เช่าก็เขาไม่ต้องการอะไรนะฮะเขา
น่าจะดีกว่า ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทำธุรกิจนี้ก็ต้องการได้ค่าเช่า
อืม
แต่ว่าอาจจะมีปัญหาคือไม่ได้บอกกล่าวกันในขณะที่เดินทาง
ค่ะ
อาจจะไม่ได้คุยกันอาจจะไม่ได้คุยกัน
ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมแล้วก็
คุยกันก่อนนะครับ
มีปัญหาเรื่องของการค้างค่าเช่าด้วยนะคะลักษณะแบบนี้ก็คงจะต้องคืนค่าเช่าไปนะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เจรจานะเพื่อนำของของคุณประดิษฐ์คืนมานะคะ
ใช่ค่ะ นะคะแล้วก็มีคำถามนะคะจากคุณ ทิติมาค่ะบอกว่าเรื่องมีอย่างนี้ค่ะคือเขาได้ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะอาจารย์อัศวินแล้วก็ไปเซ็นสัญญากับนายจ้างบอกว่าเป็นระยะเวลา1ปี แต่ในใบสัญญาเนี่ยไม่ได้มีการระบุว่าห้ามออกก่อนกำหนด ต่อมาก็มีธุระค่ะ ที่จะมีความจำเป็นจะต้องออกจากงานนะคะ ก็มีการเขียนหนังสือใบลาออกเนี่ยนะคะ แล้วก็นายจ้างก็เรียกเข้าไปคุยอ่ะโอเค ก็ตกลงกันว่าจะทำงานที่รับมอบหมายให้เสร็จ แล้วก็จะออกในช่วงของสิ้นเดือน ปรากฏว่าไปไปมามานะคะ ก็มีการรับมาทราบว่านายจ้างเนี่ยจะไม่จ่ายค่าจ้าง ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราจะฟ้องร้องเรียกเรื่องของเงินเดือนที่จะไม่ได้รับเนี่ยนะคะ ได้หรือไม่และนะคุณทิติมาจะมีความผิดเรื่องของสัญญาว่าจ้างไหมคะ
โอ้ครับ คนก็ทำงานก็ต้องจ่ายได้รับค่าจ้างนะครับ
ค่ะ
จ่ายเลยครับนายจ้างครับจ่ายเพราะว่าถ้ามีอย่างนั้นเขาเรียกร้องได้อยู่แล้ว
มีสิทธิ์นะคะค่ะ
นะครับ ถ้าไม่ผิดเลยครับคือการให้ออกก็ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าอะไรด้วยมันมีอีกหลายหลายประเด็นแต่ถ้าไม่จ่ายจริงๆนะครับไม่ใช่ยุยงส่งเสริมหรือให้ลูกจ้างไปฟ้องนายจ้างเพราะต่างคนต่างอยู่กันได้อยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปร้องแรงงานเขตขึ้นมาใช่ไหมฮะร้องแรงงานเขตไม่ได้เดี๋ยวก็ไปฟ้องศาลแรงงานนะครับต้องดูนิดนึงครับว่าเขาทำงานเนี่ยค่าจ้างคงไม่มากเท่าไหร่เราจะ เอาเปรียบกันเลยนี่ที่ผมพูดแบบกลางๆระหว่างนายจ้างลูกจ้าง
อืม ค่ะ
นายจ้างอยู่ได้เพราะลูกจ้างลูกจ้างอยู่ได้ก็เพราะนายจ้าง
อืม
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีกฎหมายแรงงานคุ้มครองอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ แต่เขาสามารถเรียกได้นะคนที่มาเรียกได้เลยนะครับนายจ้างก็ต้องจ่ายก็ด้วยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณจะไปบังคับเขาว่าให้เขียนอะไรก็แล้วแต่สัญญาเกี่ยวกับแรงงานหรือสัญญาจ้างเนี่ยถ้าขัดต่อกฎหมายแรงงานอะไรต่างๆมันใช้บังคับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามจากคุณรังสรรค์นะคะอาจารย์คะบอกว่าอยากจะขอคำปรึกษาค่ะตอนนี้กำลังเตรียมการในเรื่องของการฟ้องร้องคดีเช็คกับลูกหนี้รายหนึ่งนะคะก็เลยขอคำปรึกษาค่ะว่าจะต้องฟ้องภายในกี่เดือนนะโดยดูจากหลักฐานอะไรนะฮะจะดูจากวันเดือนปีบนเช็คหรือว่าหลังจากที่เช็คเด้งไปแล้วก็เลยขอคำปรึกษาค่ะ
ครับเอาสั้นๆกันแล้วกันนะฮะถ้าอยากไปฟ้องแล้วไปปรึกษาทนายนะครับถ้าท่านมีรายได้ <coughs> ขอโทษนะถ้ามีรายได้ในเรื่องต่างๆเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเตรียมฟ้องคือคดีเช็คเนี่ยนะฮะเอาสั้นๆถ้าคดีอาญา ต้องมีมูลหนี้ที่ชัดเจน
ค่ะ
3 เดือนนะนับตั้งแต่วันที่ธนาคารปฏิเสธนะครับแต่ถ้าคดีแพ่ง1 ปีนับตั้งแต่วันต้องจ่าย นะครับ
ค่ะ อืม
เอาอย่างนี้สั้นๆก็พอแล้วแต่ขอให้ท่านถ้าท่านที่มี
ค่ะ
นักกฎหมายและมีทนายอยู่แล้วนะครับไอ้ตรงนี้นะเมื่อจะไปดำเนินการฟ้องร้องเขานะครับก็ขอเจรจาเขาก่อนว่า เขาเป็นหนี้ต้องชำระหน่อยนะต่างๆพอคดีที่ศาลก็เยอะแล้ว
ค่ะ
นะครับ
<laughs> ค่ะนี่
เจรจากันนิดหนึ่งผมจะ
ค่ะ
อืม
มาในแนวของปณีประนอมให้
อื
ให้มันแบบไม่ต้องไป
ไม่ต้องเป็นคดีความในบางเรื่องนะคะที่สามารถเจรจาได้
นะก็ ใช่เพราะว่าต้องเสียเรื่องของค่าทนายความนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นอกจากเสียสตังค์เรื่องค่าทนายความอาจจะไม่พออาจจะเสียเวลาอะไรด้วยนะคะถ้าเจรจากันได้ก็ประนีประนอมแล้วก็เจรจา
อืม
อันนี้ไปลองก่อน
กันดีกว่านะคะ
ครับผม
ค่ะก็เป็นคำถามสุดท้ายนะคะวันนี้ก็หลายคำถามเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามช่วง 91 รู้ทันรู้ทางได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 20:20 น.นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปิยดาคุณธนะครับ
ค่ะ
91 รู้ทัน รู้ทาง